ต่อไปนางสาวกุลวลี นพอมรบดี
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันกุลวลี นพอมรบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐค่ะ ดิฉันมีเรื่องขอหารือท่านประธานนะคะสองเรื่องหลักๆค่ะ เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรี ขอความเห็นใจจากพี่ใหญ่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ให้ช่วยดูแลจัดสรรงบประมาณเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้อง ซึ่งมีโครงการดังต่อไปนี้ค่ะ โครงการแรกนะคะดิฉันได้รับการประสานงานจากท่านนายกอบเนียมรักษา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำเรือน ถึงสภาพถนนที่ใช้สัญจรในตำบลเป็นหลุมขรุขระเกรงว่าจะเกิดอันตราย พิกัดบริเวณหมู่หนึ่งคอสะพานบ้านอดีตผู้ใหญ่เถิมจนถึงหมู่สองบริเวณสวนสาธารณะของตำบลสำเรือน โครงการที่สองนะคะดิฉันได้รับการประสานงานจากท่านนายกสุวัฒน์อมรธีรกุล ท่านนายกบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งกระถิน ถึงสภาพถนนที่เป็นหลุมบ่อมีรอยแตก ซึ่งเป็นอันตราย และเป็นอุปสรรคต่อการขนย้ายพืชผลทางการเกษตรก็คือมะพร้าวน้ำหอม พิกัดบริเวณคลองตาจ่าหมู่เก้าตำบลคุ้งกระถินเชื่อมต่อหมู่เจ็ดตำบลคุ้งน้ำวน โครงการที่สามนะคะดิฉันได้รับการประสานงานจากท่านนายกพจนสนธนิกุล ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบัว ถึงสภาพถนนหมู่สองบ้านระหนองเชื่อมต่อหมู่สิบบ้านท่าช้างตำบลคูบัว ปัจจุบันสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอันตราย และเป็นอุปสรรคต่อพี่น้องเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวนะคะขนย้ายพืชผลทางการเกษตรลำบาก ประเด็นที่สองนะคะ เรื่องที่สองสืบเนื่องจากว่าช่วงเดือนกันยาตุลาปีที่แล้ว คุณวลีได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องหมู่บ้านรังไม้แดงหมู่บ้านเชิงสะพานหมู่หกตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองราชบุรี ถึงความเดือดร้อนที่น้ำอุปโภคบริโภคซึ่งเป็นประปาหมู่บ้าน ไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนในชุมชน ในขณะนั้นคุณวลีก็ได้ประสานรถน้ำของทางหลวงทางหลวงชนบทราชบุรี เอาน้ำไปลงให้กับพี่น้องในหมู่บ้าน ซึ่งสองวันลงที ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะท่านประธาน จึงได้หารือกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งท่านเองก็ใช้งบประมาณของจังหวัดราชบุรีดำเนินการขยายเขตวางท่อเมนประปาเพื่อให้พี่น้องสามารถใช้น้ำของประปาภูมิภาคได้ ซึ่งโครงการเนี่ยได้ดำเนินการเสร็จแล้วเมื่อเดือนธันวาคมหกสาม แต่ตอนนี้ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ การประปาส่วนภูมิภาคราชบุรียังไม่สามารถจ่ายน้ำให้กับพี่น้องได้ เนื่องจากว่าจังหวัดราชบุรีโดยกระทรวงมหาดไทยต้องส่งมอบทรัพย์สินให้กับการประปาส่วนภูมิภาคราชบุรีก่อน ซึ่งขณะนี้กระทรวงมหาดไทยก็ทำหนังสือขอหารือไปยังกรมบัญชีกลางแล้วนะคะ ก็ฝากท่านประธานผ่านไปยังกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ช่วยวินิจฉัยแล้วก็เป็นบรรทัดฐานด้วยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ